เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงชนทิชาโพธิสาลี เลขที่เก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสี่ วันนี้จะออกมานำเสนอ เทคโนโลยีสมัยใหม่ แว่นตาสำหรับคนหน้าคอม อินเทอร์เน็ตได้ปรับเปลี่ยนโฉมหน้าให้โลกปัจจุบัน กลายเป็นโลกไร้พรมแดน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์จึงเข้ามามีบทบาทอย่างมากมายในชีวิตประจำวัน ไม่เว้นแม้แต่เด็กก็ยังต้องใช้ในการทำรายงานส่งครู เล่นเกม ตลอดจนการติดต่อสื่อสาร สิ่งใดมีคุณก็มักจะแฝงด้วยโทษเสมอ ผู้ใช้อุปกรณ์นี้นานเกินไปหรือไม่เหมาะสม อาจก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่เรียกว่า คอมพิวเตอร์ซินโดรม ซึ่งหมายถึงกลุ่มอาการต่างๆ ที่เกิดหลังจากการใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งมักเกิดกับกล้ามเนื้อ กระดูก และดวงตาได้แก่ อาการปวดเมื่อยต้นคอ บริเวณหัวไหล่ หลัง เมื่อยมือ ปวดนิ้ว ร่วมกับอาการทางตาที่เรียกกันว่า Computer Vision Syndrome ได้แก่ อาการปวดตา แสบตา ตาแห้ง ตามัว ปวดเบ้าตา ปวดศีรษะ เป็นต้น จากการศึกษาพบว่าบรรดาจอภาพคอมพิวเตอร์ต่างๆ ล้วนมีรังสีหลายชนิดทั้งที่มองเห็นและไม่เห็นด้วยตา ได้แก่ รังสี เอ็กซ์ รังสี ยู วี อินฟราเรด ตลอดจนรังสีขนาดความถี่ของคลื่นวิทยุ แต่อยู่ในจำนวนที่น้อยมาก น้อยกว่าระดับเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยที่ตั้งไว้ จึงค่อนข้างเชื่อได้ว่า รังสีที่ออกมาจากอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อตา แต่คนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ มักเกิดอาการที่ไม่สบายตาได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ประมาณกันว่าตาคนเราสามารถปรับโฟกัส ให้เห็นชัดในภาพที่มีขอบเขตชัดเจน มีคอนทราสต์ที่ดี แต่ภาพที่เกิดจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เกิดจากจุดเล็กๆหลายจุด ที่เรียกกันว่าพิกเซล แว่นตาที่ใช้ขณะทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ที่ดี ควรมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง กำลังสายตาที่ถูกต้อง คนที่ใช้แว่นสายตาสั้น ยาว เอียง และมีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี มีความสามารถเพ่งที่ดี มักไม่มีปัญหาอะไร ยังคงใช้แว่นที่ใช้ตามปกติได้ สำหรับผู้มีสายตาสั้นไม่มาก อาจทำงานกับคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องใช้แว่นก็ได้ แต่ปัญหากำลังสายตาสำหรับผู้มีอายุเกิน สี่สิบ ปี มีภาวะสายตาผู้สูงอายุ ซึ่งมักมีแว่นมองใกล้ที่ใช้อ่านหนังสือ เป็นแว่นที่ใช้ในระยะ สิบสองถึงสิบห้า นิ้ว แต่การใช้คอมพิวเตอร์จะอยู่ในระยะไกลกว่า คือ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบแปด นิ้ว หรืออาจเรียกกันว่าเป็นสายตาระหว่างกลาง การทำแว่นเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์ จึงควรใช้กำลังเลนส์ที่คมชัด ระยะ สิบแปดถึงยี่สิบแปด นิ้ว หรือประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแว่นอ่านหนังสือ อีกประการหนึ่ง เวลาเราอ่านหนังสือ เราจะเหลือบลงต่ำ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา ในขณะที่มองคอมพิวเตอร์จะเหลือบลงต่ำเพียง สิบถึงยี่สิบห้า องศาเท่านั้น ดังนั้นจุดชัดของแว่นต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วย ตามทฤษฎีแล้ว การทำแว่นเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์น่าจะมีการวัดสายตาด้วยแผ่นวัดสายตาที่เลียนแบบอักษร ที่ปรากฏบนจอภาพ ที่เป็นภาพมีแสงกระพริบ ขอบเขตไม่ชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติเพื่อความสะดวก ยังคงใช้แว่นวัดสายตาของสเนลเลนที่ใช้กันโดยทั่วไป ที่เป็นภาพนิ่ง ขอบชัดมีคอนแทคดี จึงอาจได้ค่าสายตาที่ถูกต้อง ขอประทานโทษค่ะ จึงอาจได้ค่าสายตาที่ไม่ถูกต้องนัก แต่ก็พออนุโลมให้ใช้ได้ สอง รูปแบบแว่นสายตาอาจเป็นแว่นตาชั้นเดียว สองชั้น สามชั้น หรือแว่นหลายชั้นที่ไร้รอยต่อ แว่นชั้นเดียวเลือกกำลังที่เหมาะสำหรับการใช้งาน สิบแปดถึงยี่สิบแปด นิ้ว ใช้สำหรับทำคอมพิวเตอร์อย่างเดียวราคาถูก แต่มองใกล้หรือไกลไม่ได้ แว่นสองชั้นที่ใช้กันทั่วไป ชั้นบนใช้มองไกล ชั้นล่างใช้อ่านหนังสือหรือมองใกล้ ซึ่งแว่นแบบนี้ไม่เหมาะสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นสายตาระหว่างกลางทำให้มองไม่ชัด อีกทั้งผู้ใช้มักจะต้องเห็นแหงนหน้ามากกว่าปกติ ทำให้ปวดเมื่อยต้นคอได้ แว่นสองชั้นที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ อาจทำเป็นเลนส์บนมองไกล เลนส์ล่างใช้ระยะ สิบแปดถึงยี่สิบแปด นิ้ว สำหรับมองคอมพิวเตอร์ แต่จะมีข้อเสียคืออ่านหนังสือใกล้ไม่ชัด หรืออาจเลือกเลนส์บนมองคอมพิวเตอร์ หรืออาจเลือกเลนส์บนมองคอมพิวเตอร์ เลนส์ล่างดูหนังสือ แบบนี้ข้อเสียคือมองไกลไม่ชัด จะตัดสินใจเลือกเลนส์ชนิดไหนคงต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าใช้สายตามองไกล มองคอมพิวเตอร์ดูหนังสือระยะไหนมากกว่ากัน แว่นหลายชั้นและไร้รอยต่อ นอกจากเป็นแว่นพรางอายุแล้วยังเป็นแว่นที่ใช้มองคอมพิวเตอร์ได้ดีที่สุด เพราะว่ามีกำลังเลนส์ที่ลดหลั่นกันลงมา มองชัดทั้งระยะไกลมาจนใกล้ ในรูปแบบนี้ถ้าเลนส์รุ่นเก่า ระยะมองใกล้อาจจะแคบมาก อีกทั้งภาพด้านข้างมักจะบิดเบือนจากความเป็นจริง เวลาที่ชำเลืองมองด้านข้างภาพที่เห็นบิดเบี้ยว จะทำให้เกิดอาการมึนงง แต่ในปัจจุบันเลนส์ชนิดนี้ผลิตได้ดีขึ้นในระยะมองใกล้กว้างขึ้น ภาพบิดเบี้ยวจากด้านข้างน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้เลนส์ชนิดนี้ต้องฝึกสักระยะเมื่อจะใช้การได้ดีก็ตาม เลนส์ในกลุ่มนี้อาจทำให้เห็นชัดจากระยะหนึ่งเมตร เข้ามาถึงระยะอ่านหนังสือ ทำให้เห็นเอกสารบนโต๊ะที่อยู่ไกลจากระยะคอมพิวเตอร์ได้ดี แต่คงไม่ชัดสำหรับการขับรถนะคะ สาม การทำเคลือบผิวเลนส์เป็นกระบวนการเคลือบเลนส์ด้วยสารเคมีบางอย่าง เพื่อกรองแสงจ้าที่สะท้อนเข้าตา ทั้งแสงจากจอคอมพิวเตอร์ แสงที่ลอดจากหน้าต่าง แสงจากหลอดไฟที่เพดานห้อง โดยเฉพาะแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ใช้ในห้อง จะมีแสง ยู วี และแสงสีน้ำเงินลอดออกมาด้วย การเคลือบผิวเลนส์จะตัดสีจะตัดแสงนี้ออกไป ปกติแล้วแสงสีน้ำเงินทำให้ตาคนเราปรับโฟกัสยาก เนื่องจากมีคุณสมบัติกระจายแสงมาก การเคลือบช่วยตัดสีน้ำเงินออก จึงทำให้ตาปรับโฟกัสได้ดีขึ้น สี่ ทำสีที่เลนส์ เป็นการลดแสงสว่างที่จ้ามากเกินไปลง อีกทั้งกรองสีน้ำเงินออกไป อาจใช้สีเทา ซึ่งช่วยลดความสว่าง สีชมพูจะตัดสีน้ำเงินออกไปมากกว่าสีอื่นหรือสีเบจ สีเบจก็คือสีเทาแกมแดง จะเพิ่มคอนทราสต์ขึ้น ห้า ใส่ปริซึม เพิ่มเข้าไปในผู้ที่มีความผิดปกติของกล้ามเนื้อกรอกตา ผู้ที่มีตาเข ตาเอก ควรใส่ปริซึมเข้าไป จะทำให้ใช้สายตาได้สบายขึ้น สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอ เทคโนโลยีสมัยใหม่ แว่นตาสำหรับคนหน้าคอมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ